สวัสดีครับผู้จัดการ ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับว่าบริษัทของเรามีการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารคนใหม่เร็วๆนี้นะครับ ผู้จัดการช่วยแจ้งให้พนักงานของเราในบริษัททราบด้วยนะครับ
ครับได้ครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะแจ้งให้พนักงานทุกคนทราบครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพนักงานทุกท่านครับ
ดีค่ะ
วันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องมาแจ้งให้ทราบครับเร็วๆนี้นะครับทางบริษัทของเรานะครับจะมีประธานคนใหม่เข้ามานะครับ
ผู้หญิงผู้ชายเขาหัวหน้า
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่ใช่เรื่องของคุณครับคุณสอง
อ้าวจะได้ทำเรื่องถูกสิคะผู้ชาย
พวกคุณควรโฟกัสที่งานดีกว่านะครับ
ไม่เกี่ยว แล้วท่านประธานมาวันไหนคะ
จะมาในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ก็พูดสองคนนี้พูดดีมากเนาะ
แต่คุณสองคุณควรตั้งใจทำงานนะ
ประธานหล่อหล่อ
คนที่มีอยู่ยังไม่พอเหรอครับคุณสอง
อุ้ยแรงมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณลุงทานอะไรหรือยังคะ
ยังเลยครับ
ลุงมีขนมด้วยวันนี้นี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ระวังตัวนะลุง
ครับ
ทำไมจะชักตา
ขอโทษครับ
มาก ที่เกิดขึ้นมาก ไปกันเถอะไปทำงานกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูเป็นเด็กใหม่ค่ะอยากทราบว่าห้องผู้จัดการ
อ๋อเดินไปทางบันไดนะครับอยู่ชั้นสี่ครับบนสุดครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ชั้นไหนนะชั้นสี่
สวัสดีครับพนักงานทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ครับผมก็จะมาพูดคุยถึงงานโปรเจกต์เก่าที่พวกเราได้กระทำไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือทุกคนทำผลงานออกมาดีมากนะครับสมกับความตั้งใจ กับผมอยากขอให้ประธานนะครับขึ้นเงินเดือนให้กับทุกท่านเลยครับ และทางบริษัทของเรานะครับจะมีงานจัดปีใหม่นะครับ ในสิ้นปีนี้นะครับ ส่วนงานที่ ผมเพิ่งให้ทำเมื่อวานคุณโสทำเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณเนมนะครับเสร็จแล้วค่ะ แน่นะครับ
นี่ค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับวันนี้นะครับก็จะมีพนักงานใหม่นะครับเข้ามาฝึกงานเป็นจำนวนสามคนนะครับตอนนี้นะครับก็ขอให้พนักงานใหม่นะครับเข้ามาแนะนำตัวได้เลยครับ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
ก็สวัสดีค่ะหนูชื่อเฟิร์นนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อบิวนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนะคะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครับผมจะแจ้งให้ทราบนะครับว่าบริษัทของเรานะครับจะรับพนักงานเข้าแค่สองคนนะครับ
เอาแล้วทำไมมาทั้งสามคนเหรอคะหัวหน้า
คุณหยุดพูดครับคุณเสา
อ้าวแล้วมาทั้งสามคนเลยค่ะ
ผมได้ให้ทดลองงานสองเดือนครับแล้วดูว่าใครที่จะผ่านโปรและได้เป็นพนักงานในบริษัทครับ
ถ้าแบบนั้นเราจะได้ไปดูเลยเหรอคะ
ทำไมคุณพูดมากครับคุณเสาเดี๋ยวผมจะจัดการเองว่าจะให้ใครอยู่กับใครครับ
ค่ะ
พนักงานคนแรกครับผมจะจัดให้อยู่กับเสาและแอนครับส่วนพนักงานคนที่สองและสามนะครับผมจะให้อยู่กับแฟนและคุณกุ้งครับ ครับเชิญนั่งได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมาประชุม ในเรื่องของ หลักการสำคัญของการบริหารคุณภาพเพื่อ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
อย่างนี้นะครับจดบ้างครับคุณเสา มีกระดาษเท่านั้นหรือครับ
ไม่มีค่ะที่ได้มาค่ะ
คุณเข้ามาในบริษัทยังไงเนี่ย
พอดีเข้าไม่ได้ค่ะตลาดสดได้ที่หนึ่งค่ะ
หยุดพูดครับผมจะแนะนำครับ หนึ่งนะครับการวางแผนคุณภาพเชิงกลยุทธ์นะครับเป็นการกำหนดวิสัยทัศน์กลยุทธ์และการวางแผนคุณภาพครับสองนะครับการปรับปรุงคุณภาพเป็นการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาคุณภาพขององค์การจะต้องดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนะครับสามนะครับการควบคุมคุณภาพเป็นกระบวนการจัดระบบการทำงานและการปฏิบัติการเพื่อให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ผลิตขึ้นมีคุณสมบัติสอดคล้องกับที่กำหนดไว้ครับ ครับและที่สำคัญนะครับ ในเดือนนี้นะครับบริษัทของเรานะครับ จะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามานะครับ ถ้าพนักงานทำยอดขายถึงเป้าหมายที่ที่ได้วางไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีการเพิ่มเงินเดือนให้อีกนะครับ แล้วก็ให้เงินโบนัสแก่ทุกคนเลยนะครับ ครับผมก็ขอจบการประชุมนะครับ
ฝากด้วยนะเดี๋ยวมาพรุ่งนี้ตอนเย็นไปกันค่ะสวย
ไปทำงานล่ะ
ถ้าฟ้องคนอื่นนะ เดี๋ยวมันเนี่ย
เฟิร์นนี่ไม่ใช่งานของเธอ
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะที่เขาฝากหนูก็ต้องทำค่ะ
สู้ๆนะอะไรไม่ไหวก็บอกผู้จัดการเขา ใช่
การสะดวกคุยไหมคะ
ไม่ครับคุณสาว
เขาก็อยากเข้ามาในทางบริษัทค่ะ
ไม่ครับ
การส่งผู้จัดการได้ไหม
ไม่ครับ
หนึ่งล้านผู้จัดการสะดวกรับไหมคะ
ไม่ครับ
หนึ่งล้านห้าค่ะผู้จัดการ
ไม่รับครับ บริษัทของเราไม่รับระบบอุปถัมภ์นะครับคุณเสา
ผู้จัดการงาน
นี่งานของใครครับคุณเสา
ให้ของฉันค่ะผู้จัดการ
แต่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำนะครับ
ผู้จัดการดูก่อนสิคะ ไม่เชื่อถามเพื่อนสนิทฉันดูดิคะในแผนก
เพื่อนสนิทคนไหนล่ะครับ
แอร์มาค่ะถามดู
ไม่ใช่คุณไปขโมยงานคนอื่นมาส่งนะครับ
ผู้จัดการคะดิฉันไม่ได้นิสัยอย่างนั้นนะคะ
แน่นะครับ
แน่สิคะ
แต่นี่มันไม่ใช่งานของคุณนะครับที่ผมจำได้นะครับ
ผู้จัดการก็ตรวจสิคะว่างานของใครกันแน่
นั้นคุณก็ไปทำมาส่งผมไหมนะครับ
ผู้จัดการจะรับไหมคะตกลงอ่ะ
ผมบอกว่าไม่รับครับคุณเสาถ้าคุณไม่ออกไปเดี๋ยวนี้ ผมจะไล่คุณออกด้วยครับ คุณเสาครับงานของคุณเอาไปด้วยครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียง
ลุง ลุงทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
ลุงมาพักให้ไหน
ตรงนี้มันร้อนไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
ไปเลย
โอ้ลุงรู้ไหมวันนี้อ่ะมีเด็กใหม่ที่เข้ามาสามคนอ่ะมันจะมีคนหนึ่งลุงโดนแกล้งจากเสากับแอมน่าสงสารมากเลย
อ๋อคนที่หน้าผากเต๋อๆใช่ไหม
ใช่น้องคนที่หน้าผากเต๋อๆอ่ะสงสารมากเลยวันนี้โดนแกล้งให้ทำงานลุงจำได้ไหมอ่ะ
ก็พอจำได้
กี่โมงแล้วแก
ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว
ได้เวลาเลิกงานแล้วไปแล้วนะลุงบ๊ายบายสวัสดีค่ะลุงคนไหนอะ
พนักงานทุกคนครับหยุดทำงานก่อนครับ วันนี้นะครับผมก็มีเรื่องจะมาแจ้งให้พนักงานทุกคนได้รับทราบ เนื่องจากตอนนี้บริษัทคู่ค้าได้ยกเลิกสัญญาทำให้บริษัทของเราขาดทุนเป็นจำนวนมากและกำลังจะล้มละลายสำหรับในวันนี้จะมีผู้บริหารท่านใหม่เข้ามาบริหารงาน เชิญประธานท่านใหม่ได้เลยครับ
Ready for action, they keep it in the butt, we never relax, loud cats and everlasting, not clashing, not at all. But see the niggas wanna level tonight action. Give you contact, bitch, bitch, got them told the pump, come on, the enthusiasm. Now you come not the side of your face, type it right to your memory banks. Thanks. So pick up.
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีครับผู้จัดการ
เชิญนั่งได้เลยครับ
ถุงยางไหมถุงยางมากเหมือนถุงยางมากเลย
ครับพนักงานทุกคนครับ จากที่ผมได้ศึกษาดูงานของพนักงานทุกคน ผมคิดว่าบริษัทของเรามีปัญหาด้านการบริหารเป็นอย่างมาก ผมจึงได้นำเทคนิคการบริหารสมัยใหม่มาแก้ปัญหาของบริษัทของเรา บริษัทของเรานั้นเกิดการล่าช้าในการบริหาร ผมจึงได้นัดประชุมทุกคนเพื่อเป็นการแก้ปัญหาของบริษัทในครั้งนี้ครับครับ วันนี้เราจะประชุมเรื่องเทคนิคการบริหารการมีการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อจะแก้ปัญหาของบริษัทครับ การบริหารแบบมีส่วนร่วมเป็นวิธีการบริหารที่ช่วยให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิด การตัดสินใจหรือการปฏิบัติงานในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้เกิดความผูกพันและความรับผิดชอบต่อองค์การมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ผู้บริหารจะต้องเห็นความสำคัญพร้อมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในแนวคิดพื้นฐานและองค์ประกอบที่สำคัญของการบริหารแบบมีส่วนร่วม และสิ่งสำคัญจะต้องทราบถึงประโยชน์ข้อจำกัดและอุปสรรคของการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อให้สามารถนำไปใช้ได้อย่างเหมาะสมและเกิดปัญหาสูงสุดต่อองค์การ ครับผมหวังว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าบริษัทของเราจะมีการพัฒนาและเพิ่มยอดขายให้มากยิ่งขึ้นครับผมขอปิดการประชุมและขอให้ทุกคนตั้งใจและทำงาน ให้อย่างมีประสิทธิภาพผมครับ
บิว เราอยากเข้าห้องน้ำอ่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยไปเป็นเพื่อนเราหน่อย เดี๋ยวได้ฟังด้วย ขึ้นมา แล้วกัน แค่ เรา ต้องไปทำได้ไหน เที่ยว อ้าวเราจะไปไหนอ่ะ ทำไมอะทีนี้ เราต้องทำงานอีก เราขอตัวแป๊บนึงนะ
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้
เฮ้ยเองก็แกล้งก่อนเลย
อีกเมื่อไรจะโช
เนี่ยทำงาน
คดี
โอ้โห ค่ะ ค่ะเลยค่ะ โอ้เราไปดื่มน้ำก่อนดีกว่าไหม ง่วงนอนเหมือนกันอยากกินกาแฟ เออกินกาแฟเหนื่อยจัง น้ำมันละลายหมดแล้ว แฟน้องเขาเป็นอะไรไง เป็นน้องก็
เฟิร์นน้องเป็นอะไรไหม งานหนูหายหมดเลยค่ะหนูเหลือเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงแล้วหนูคิดว่าหนูน่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ น่าจะทำไม่ทันแน่ๆเลย
แล้วมันงานมันหายได้ยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่หนูไปเข้าห้องน้ำแล้วจู่ๆงานหนูก็หายไปหมดเลยแล้วหนูยังเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองที่ต้องส่ง
รู้สึกมันแกล้งอีกแล้ว
คุณเห็นไหม
สองคนนั้นเดินที่โต๊ะของน้องเฟิร์นนะ แต่ไม่ทราบว่าน้องเขาจะไปทำอะไรไหม
แล้วงานต้องต้องส่งวันนี้เลยเหรอ
หนูเหลือเวลาอีกแค่ประมาณสี่ชั่วโมงเองค่ะเพราะว่าหนูต้องส่งให้ทันเย็นนี้แล้ว งานมันเยอะหนูก็ทำไม่ทันค่ะก็เลยทำเยอะ
ลองพูดกับผู้จัดการเขายัง
ยังค่ะหนูยังไม่กล้าบอกเลย
ลองขอเขาดูก่อนก็ได้นะเผื่อว่าจะทำ
ได้ค่ะหนูลองไปพูดกัน
อย่าคิดมาก ให้พี่สองคนช่วยอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูจัดการเองก็ได้ค่ะ หนูเดี๋ยวเราลองพยายามดูก่อนค่ะถ้าไม่ทันยังไงหนูก็จะรับผิดชอบเองค่ะ
สู้ๆนะ มีอะไรก็บอกพี่สองคนได้
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สองคนนั้นทำเรื่องอีกแล้วสงสารน้องจังเลย
ผู้จัดการไปช่วยเรียกคุณเสาและคุณแอมมาพบผมด้วย
ได้แล้ว คุณเสาและคุณแอมประธานเรียกพบที่ในห้องประธานครับ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาวันนี้เพราะผมเห็นว่าพวกคุณไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานทั้งคู่ และผมจะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อคุณแก้ไขปรับตัว
ค่ะ
มีอะไรคะพี่สาว
พี่ขอโทษนะที่กลั่นแกล้ง พี่ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผู้จัดการมาหาผมหน่อยครับ คุณช่วยไปเรียกพนักงานเด็กใหม่ทั้งสามคนมาให้ผมหน่อยครับ
ได้ครับท่านประธาน เนี่ยพวกเธอทั้งสามคนที่มาฝึกงานท่านประธานเรียกพบในห้องส่วนตัว เชิญ
ท่านประธานเรียกพวกเราหรือเปล่า
ใช่ครับ
มีเรื่องอะไรคะ
ครับ ผมได้เห็นพวกคุณทำงาน มีความตั้งใจในการทำงาน ผมตัดสินใจที่จะรับพวกคุณทั้งสามคนเข้ามาทำงานนะครับ และขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแบบนี้ตลอดไปนะครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพนักงานทุกคนวันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งครับ จากการที่เราได้นำเทคนิคการบริหารสมัยใหม่มาใช้ ในหนึ่งเดือนที่ผ่านมามีผลกำไรอย่างล้นหลามและเติบโตมากขึ้น ก็ขอบคุณพนักงานทุกคนที่ตั้งใจทำงานนะครับเย็นนี้เรามีเลี้ยงฉลองนะครับ ขอเชิญทุกคนไปร่วมงานกันด้วย
หาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้ I am independent ทรงพลังดังเฟอร์รารี่